ครับ หมากมอนสุกครับ กะเว้ามากินแซวเลย โอ้มันก็แสบเลยครับมันก็ขายราคาดีอยู่เด้ หน่วยสุกมัน แต่นกมากินหลายครับอยู่นี่อยู่ในสวน ดูเขา ครับเป็นมอนพันธุ์นี่เป็นพันธุ์ที่ ออกลูกหลายครับ ที่เขาเก็บลูกขายกันกิโลละเป็นร้อยบาทนะครับ ถ้าผมไม่ได้สนใจเก็บเขา นะครับนี่สุกลูกใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับพี่น้อง นะครับ ลูกใหญ่เลยครับ อร่อยนะครับ เป็นยานะนะครับคนที่ท้องผูกท้องหยัง กินได้ดีครับเนี่ย กำลังสุกหลายครับ แต่ว่าเจ้ากระเวาตีมาหลายแห่ง เจ้ากระเวานกเอี้ยง ครับก็มากิน เยอะครับสุกหลาย คนกำลังสุกกัน ไม่ค่อยเหลือหรอกครับสุกมากเนี่ย นะครับ ลูกใหญ่ดีนะครับ หมากมอนสุกครับพี่น้อง อ่าบ้านพี่น้องมีบ่ นะครับ กระเว้าหรอเพิ่นมากินดีครับ สวยครับ ดกครับ กำลังเริ่มสุก นะครับอยู่ต่ำๆเยอะเลย สวยนะครับลูกกำลังสวยเลย มอลลี่นะครับ เขาเฮ็ดน้ำขายครับเขาไปทำน้ำน้ำมอลลี่ขาย ขวดละสิบยี่สิบบาทครับ มีประโยชน์ครับเป็นยาบำรุงหัวใจ ลูกใหญ่ๆครับพี่น้อง พอสุก นะครับ อร่อยดี ลูกใหญ่ครับ แต่ว่านกมากินหลาย ต้นนี้โค่นครับต้นนี้ต้นนี้โค่นๆ แต่ว่าหน่วยพอกันหลายหลายนะครับ ดกดี นกชอบขนาดครับ คนนกเอี่ยงนกมันเนี่ย สวมนัก ต้นนี้โคนครับต้นนี้ แล้วก็ลูกดกดีนะครับลูกเพิ่น ครับคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องได้ชมซ้ำนี่แหละครับ แดดลมลมเย็นฝนตกครับมื้อนี้ฝนตกแต่เช้าจนเกือบฮอดเพลนะ ก็หยุดไปและกะที่นี่ก็ ครึ้มหมดมื้อครับบ่มีแดด โชคดีครับพี่น้องเดี๋ยวมีอย่างดีจะถ่ายพี่น้องได้ชมต่อ โชคดีมีความสุขอยู่ดีมีแห่งทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ